วันนี้เราจะพามาชมบ้านลูกค้าที่เลือกใช้หลังคา apvc คุณภาพสูงประจำเดือนพฤษภาคม หลังแรกเป็นอาคารพาณิชย์เลือกทำหลังคาคลุมดาดฟ้าเพื่อป้องกันปัญหาน้ำรั่วซึมในระยะยาว ที่สำคัญหลังคาของเรามีน้ำหนักเบาไม่เป็นภาระของโครงสร้างอีกด้วย ต่อมาเป็นโรงเรียนวัดลำกระดานเลือกใช้หลังคาสีน้ำเงินเคลือบสาร asa ป้องกันสีซีดจางแม้ใช้งานเป็นเวลานาน และป้องกันรังสี ยู วี และไม่ก่อให้เกิดตะไคร่น้ำ อัปเดตบ้านที่ติดตั้งหลังคาของเราที่ศาลายาเลือกใช้หลังคาสีขาว และสีใสขุ่นที่แสงสามารถผ่านได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แตกลายงามไม่เป็นใยแก้วเหมือนหลังคาชนิดอื่น และบ้านที่ตลิ่งชันก็ทำกันสาดบริเวณรอบบ้านเลือกใช้หลังคาสีขาว และสีใสขุ่นเช่นกันเพราะมั่นใจในตัวหลังคา apvc ไม่ขึ้นสนิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และบ้านหลังใหญ่ที่บางละมุงก็เลือกใช้หลังคา apvc คุณภาพสูงของเราเพื่อมุงเป็นหลังคาบ้าน เลือกใช้หลังคาสีขาวเพราะสะท้อนความร้อนได้ดีที่สุด มีฉนวนกันร้อนกลางแผ่นไม่ต้องติดฟอยล์หรือฉนวนกันร้อนเพิ่ม บ้านที่สายไหมเลือกใช้หลังคาไวนิลเพราะติดตั้งง่ายฝนตกเสียงไม่ดังทึบแสง และที่สำคัญไม่ร้อนเท่าหลังคาโลหะ และอัปเดตบ้านลูกค้าบางบอนห้าที่เลือกทำกันสาดบริเวณรอบบ้าน นอกจากความสวยงามแล้วยังแข็งแรงทนทาน หลังคา apvc ตราเบสเซอร์ของเรายังรับประกันหลังคาบิดงอกรอบแตกสูงถึง ห้า ปี และบ้านที่สมุทรปราการเลือกทำกันสาดบ้านเช่นกันเลือกใช้หลังคา apvc ตราเบสเซอร์ที่สามารถทนละอองเกลือหรือไอเค็มที่พัดมาจากทะเลได้อย่างดี ซึ่งไอเค็มและละอองเกลือนี้เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้วัสดุก่อสร้างเกิดการกัดกร่อนและผุพังได้ง่าย โรงงานที่ปทุมธานีเป็นโรงงานที่เกี่ยวข้องกับงานประกอบเหล็กและสแตนเลสงานหุ้มฉนวน ซึ่งจะมีสารเคมีในกระบวนการการผลิตทางโรงงาน จึงเลือกใช้หลังคา apvc สีขาวหนา สองถึงสาม มิลที่ทนต่อกรดด่างและสารเคมี ไม่ก่อให้เกิดสนิมไม่ผุพังเหมือนหลังคาโลหะทั่วไป และสุดท้ายโรงงานบางขุนเทียนโรงงานเคลือบชุบโลหะชุบพลาสติกชุบสังกะสีใช้หลังคา apvc สีขาวและสีใสขุ่นทนสารเคมีไม่ขึ้นสนิม หลังคามีฉนวนกันร้อนช่วยลดอุณหภูมิในโรงงาน น้ำหนักเบาประหยัดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเมื่อเทียบกับหลังคาประเภทอื่นๆ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจใช้หลังคา apvc ตราเบสเซอร์แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปขอบคุณครับ